ผอหนุ่มคะผอหนุ่มทักทายสมาชิกหน่อยนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ศูนย์สมุทรปราการกันนะคะ หมอเสงนะคะ หมอเสงนะคะกับ พระครูอาจารย์สุนทรนะคะ คุณหมอเสงนะคะวันนี้ท่านก็มานั่ง ดูการทำงานนะคะ ค่ะคุณดาว สวัสดีคุณหมอค่ะน้องบอกคุณหมอให้นะคะ
ปลอดภัยไว้ดีกว่า
นะคะ ค่ะคุณหมอนะคะ สวัสดีค่ะคุณโอ อยู่ที่ศูนย์สมุทรปราการนะคะ ซึ่งผอหนุ่มนะคะเป็นผู้ดูแลค่ะน้องแพทค่ะน้องแพท ค่ะสวัสดีค่ะน้องออมค่ะ ป้าแดงค่ะป้าแดงทักทายสมาชิกนะคะเราเฟซบุ๊กไลฟ์ค่ะ
ค่ะได้ค่ะ
วันนี้ป้าแดงมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะ โอ้ดีใจมากๆปลาบปลื้มเลย
เราได้ทำบุญ ค่ะ
เรามีองค์หรือโจซือประทับอยู่ที่นี่ค่ะ
ค่ะ
ดีใจมากวันนี้ได้กินเจถือศีลให้ที่นี่ด้วยค่ะ ให้องค์หรือโจซือค่ะ
อนุโมทนาบุญกับป้าแดงด้วยนะคะค่ะ
ค่ะโมทนากับ คนเล็กคุณหมอด้วยค่ะ แล้วก็คุณหนูคุณนกด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะสาธุค่ะ
เรามีสุขภาพดีแล้วก็มีเงินใช้ตรงนี้ เพราะว่าองค์หรือโจซือและคุณหมอคุณเล็กนะคะ สถานที่นี้เป็นสถานที่ทำมาหากินของเรา เจริญรุ่งเรือง หมอเสงไทยแดงเรื่องอันดับหนึ่งในโลกค่ะค่ะ
ค่ะสาธุค่ะป้าแดงค่ะขอให้แม่แดงสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะลงเฟซให้ด้วยนะ
นี่ค่ะนี่เราเฟซไลฟ์อยู่นะคะเฟซบุ๊กไลฟ์อยู่ค่ะ
แล้ว โอ้ดีค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะเฟซบุ๊กไลฟ์อยู่ค่ะเพราะว่าเราจะได้ให้ท่านที่ได้ไม่ได้มีโอกาสได้มาร่วมงานกับเราวันนี้ได้เห็นได้เห็นภาพนะคะได้มีความรู้ว่าเราอยู่ด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะขอให้สมาชิกได้ชมด้วยโทษนะคะทักทายหน่อยนะคะเฟซบุ๊กไลฟ์นะคะ สวัสดีค่ะนี่ค่ะทีมงานผู้บริหารของศูนย์สมุทรปราการค่ะเพชรนวัฒน์ของเรานะคะ
ครับสวัสดีครับ ครับ
นี่ค่ะให้ทุกท่านได้ชม ค่ะของท่านนะคะ งดงามมากนะคะเอาน้องดาวค่ะเฟซบุ๊กไลฟ์ค่ะ
จ้ะ ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ
นะคะ
งดงามมากสวยมากเลยค่ะ เยี่ยมเลย
ค่ะ
ทรงพลังจริง ๆ สัมผัสชุดแรก ภาคแรก ครั้งเออ อยากได้
นะคะค่ะนี่เศรษฐีนะคะเศรษฐีผู้ใจบุญนะคะสมาชิกหมอเส็งไทยแลนด์ของเรานะคะค่ะ
สุดยอดจริงๆเลยครับ เป็นบุญจริง ๆเลยครับ สาธุ
พระของท่านงดงามนี่ค่ะพูดอยู่นะคะพระของท่านงดงามมากเลยนะคะ วันนี้เป็นวันดีนะคะ ซึ่งตรงกับเป็นวันเกิดของท่านด้วยนะคะ เราได้อัญเชิญท่านนะคะ มาประดับมาประทับประดิษฐานณที่ศูนย์สมุทรปราการแห่งนี้นะคะ ซึ่งนี่ค่ะคณะผู้บริหารทุกท่านนะคะ ของศูนย์สมุทรปราการของเรานะคะอ่าเชิญค่ะเชิญ เน็ตนะคะ
ครับได้องค์ท่านมามีความเจริญรุ่งเรืองแน่นอนครับ ขอให้พวกเรามวลหมู่มวลสมาชิกของหมอเส็งนะ ที่อยู่ในสมุทรปราการก็ดี หรือใกล้เคียงก็ดี หรือสมาชิกของหมอเส็งทุกๆภาคทุก ๆ จังหวัดนะฮะองค์ท่านมาประทับอยู่ที่นี่ก็ขอบารมีของท่านให้ท่านได้ปกปักรักษาคุ้มครองป้องกันพวกเรานะฮะให้มีความเจริญรุ่งเรืองรวยรวยรวยตลอดไปนะครับ
สาธุ
นะคะ เราถือว่าเราเป็นพี่น้องชาวหมอเส็งด้วยกันลูกหลานหมอเส็งนะคะ จะได้มีความรู้สึกว่าเราได้อยู่ร่วมพิธีในวันนี้นะคะบุญกุศลที่เราได้สร้างที่เราได้ทำในวันนี้นะคะขอให้ท่านได้รับด้วยนะคะสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทองเงินทองไหลมาเทมาทุกวันนะคะ แล้วก็ขอประสบความสำเร็จนะคะที่สำคัญคือครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ
โอ้สาธุ
นี่นะคะโฉมหน้าว่าที่ฉัตรเพชรนะคะคนต่อไปนะคะ
แน่นอน แน่นอนครับ
แน่นอนแน่นอนนะคะคุณหมอเสร็จกับคุณเล็กรอส่งเสื้อให้นะคะเสื้อของท่านนะคะ ค่ะยินดีค่ะเราจะไปด้วยกันนะคะไม่ว่าจะทุกข์หรือสุขเราจะไม่ทิ้งกันนะคะ
ครับผม ครับผมสู้แน่นอนครับผม
ค่ะค่ะ นี่ค่ะนี่พี่นะคะสุดยอดของเรานะคะคุณโหน่งกับคุณดาวนะคะ
สู้ๆนะครับ ครับผมสาธุ
ค่ะ จ้ะ ยิ้มนะคะ ได้ค่ะ โทษนะคะทางกล้องก็ รู้สึกว่าจะ โอ้สวยงามมากๆใช่ค่ะต่างมาก นี่ผอนกนะคะผอนก
เขาจะสมัครไหม
มากนะคะ ไปนะคะ
เอาไม้ เอาไม้ลงไปเลย เอาไม้เอาไม้ ไม้ดัน
ยืนยืนยืนเหยียบไว้ได้ไหม ยืนเหยียบได้ไหม
ไม่ไม่
ไม่ได้ไม่ได้
เอาไม้ดันข้าง ได้อย่างนั้นเลยครับ ได้อย่างนั้นอย่างนั้น เอาเสริมเลยครับเสริมอีก
รวยรวยรวย นี้เราได้เดินทาง สูงแก้มแดงๆให้สมาชิกหมอเสร็จ ได้ของได้ บ้าง
ใครที่ยืนอยู่ว่างๆอ่ะ ขอยืนอยู่มุมเสาคนละมุมเลยฮะเผื่อมันดิ้นเผื่อมันดิ้น ล็อกล็อกไปตามเสาฮะ อ่าแต่ไม่งั้นเผื่อคนเดียวไม่อยู่เผื่อเดี๋ยวดิ้น ได้พอแล้ว อันนี้สำคัญระวังระวัง